มีใครดูไลฟ์ฉันได้ใช่ไหม
อะไรอยู่
เนี่ยซันน่าเข้ามาดู
ไหนคะ
ดูอยู่ป้ายเห็นปะดูใช่ไหมอันนี้พริกนะ
โอ้โฮ ดีค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าดูน้ำตาล เรา
แล้วฉันฝันว่าอยากมีผัวมัน อยากมีผัวบ้างในแบบฟีลที่เขาทำมานะคะ
เนาะใส่ปู
ส่งผู้ชายไหม ส่งผู้ชายมาให้ฉัน
เอนี้ก็ชอบดูอยู่นะนางทำทำดูน่ากินอยู่เด็กคนเนี้ย
ส่ง
ทำกี้อ่ะ
โปรดส่งผู้ชายมาเย็ดที
เฮ้ยเลย
นะคะ
แต่ชอบมากเอาอีกโปรดส่งมาจริงๆนางทำดูแบบไม่ค่อยน่ากินนะแต่พอแบบนางเอามาจัดจานแล้วเวลานางกินแล้วแบบเออก็ก็ก็ดูน่าอร่อยดี
แทงให้หน่อย แทงให้หน่อย
เนี่ยอยากไปเดินสตรีทฟู้ดเกาหลีอะ
ดีนะ KraRen KraRen ชอบกินกล้วยมาก ๆ เลยค่ะ
ขาดเลย
พาเลนด้วยนะเนี่ยคืออยากรู้ว่าคือมึงกินปูกันอย่างเงี้ยได้ได้ไงวะไอเรื่องท้องไส้ไม่ว่านะแต่แบบความดงความดันอะไรไม่ขึ้นหน่อยเหรอ
โอ้
ตุ๋ง ตุ๊ ตุ๊ ตุ๋ง ตุ๊ ตุ๊ ตุ๋ง ตุ๊ ตุ๊ ตุ๋ง
เนี่ยแล้วดูดิดูกินทีอะทั้งกุ้งดองทั้งปูดองแกเกิน
ไม่มีมานา
บ้านเขาดูหาง่าย บ้านเขาดูหาง่ายมากเลยนะคะ
ก็ไม่ง่ายนะแถมแพงด้วย
เฮ้ย
อุ๊ย อะ
นัสรุเขาคือผู้ชาย VTuber ที่หุ่นมือคือเสี่ยวมากอีดอกนิ้วยาวมาก
โอ้ย
โดนโดนติ้วน่าจะแบบเจ๋ว
ก็คือเสร็จเลย
เออแหย่ปุ๊บเสร็จเลยจบเฮ้ยเหี้ยจังอะอืมอยู่ไหนนะผู้ชายผู้ชายอยู่ไหนแบบง่า <chuckles>
เอามาแบบรัดกี
โอ้ย
แกดูหน้าเขาสิน่ารักเนาะ
ไม่ ไม่ขออะไรมาก ขอแค่หุ่นเท่า วอนโฮ ก็พอ <chuckles>
แกดูกล้ามเขาสิอยากเคี้ยวเล่นแบบง่า
แต่เหมือนน่ะ หน้าไม่ อุ๊ย อันนี้คนนี้ เขาบอกว่า
ไอญี่ปุ่น
เขาบอกว่า เขาบอกว่า ถ้าปิดหน้าเสียว แต่ว่าถ้าเปิดหน้าไม่เสียว
คนไหนยูกิเหรอ
ใช่
ใช่ยูกิยูกิรวม
เคยเห็นอยู่แต่จำไม่ได้แล้วอ่ะมีรูปไหม
ก็ไม่ได้จะเอาหน้าเขาอีดอกเย็ดกับหุ่นเขาค่ะหน้าปิดเอามือปิดก็ได้แค่นั้นก็เจียวแล้ว
เอาหุ่นค่ะ เอา เอา เอาผ้าห่ม เอาหมอนคลุมหน้า แล้วก็ดูหุ่น แล้วก็เย็ดจบ
กดเลย
พี่แซนมองส่งอะไรมา ว้าย
รูปพี่ไซมอนเองแล้วก็รูป
ไม่ ๆ ๆ
ผู้ชาย
ถ้ารูปแพทยุ่น ๆ
เป็นพระยืนยืนเหรอ
ใครอะ
โอ๊ย เสียว
ไม่รู้
คนนี้ไงคะ แพท แพท ยุ่น ๆ ที่ว่า เนี่ยคนแรกที่พี่ซาร่าส่งมาไง แพท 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 ยุ่น ๆ มั้งที่เป็น
เมียพี่เอ
อยู่แคนาดา
ไปเลยอ่ะ
โอ้โฮ แล้วคือเมีย ถ้าคือเมียบอก บอกเมีย
ส่งคือลูกใครลูกเขาเหรอ
อุ๊ย อะไร
ฉันหาเขาไม่เจอแล้วว่าแกชนะผู้ชายคนนั้นสุด
กล้ามแขนใหญ่เท่ากำปั้น อย่างเงี้ย กล้ามแขนใหญ่เท่าหัวเด็ก อย่างเงี้ย ชอบมาก
เออเลยเหรอ บางทีกูก็ไปตามหาอะไรบ้างก็ไม่รู้
เยอะมาก ฟอร์แบบทุกอย่าง everything
คนนี้ก็น่ารักอยู่ลองเปิดไอจีก่อน ไอจีไอจีไอจีอ้าวไอจีหน้าเดสก์ท็อปหายค่ะทุกคนพอจะได้
มารอเรา คนนั้นไงคะ
เฮ้ย
ที่ไอ้ที่พี่เจ
คุณไหม
ที่ สใครอะ
<chuckles> คุณไหนบอกแล้วเกือบได้เป็นดาราตัวติงละ <chuckles> กูนะอะ
เก๋เกิน
เกือบละ เกือบได้เป็นดาราตัวติงละพอเลิกคุยกับนางปุ๊บคือนางทำไอ้นี่เลย
อันนี้อันนี้ฟอพี่กี้ฟอลพวกพาร์ทพี่ชูด้วยเหรอคะเนี่ย
ทวิตทำ OnlyFans เลย หึไหนใคร
พาร์ทอะค่ะ
ไม่ไม่ได้ฟอลนะนี่ไม่ได้ฟอล
พาร์ทพวก อ้าวเหรอ แต่มันขึ้นแนะนำเฉย ๆ เหรอคะ
แนะนำเฉย
อันนี้พี่คิด คนนี้เลย คนนี้ P A T C Y U N Y U N ค่ะ
ๆอะไรนะ
P A T C
พี เอ เหรอ
ใช่ค่ะ P T
พี อี ฮะ
P P T แต่ double T อะค่ะ
พี ที
แล้วก็ Y U N Y U N ยุ่น ๆ ใช่ค่ะ แซลมอน แต่ว่าเมียพี่ก็คือเป็นผัวหนูได้เลยนะคะ <chuckles>
เมียเขาจริงเหรอเขาอาจจะชอบหรือเปล่า
ไส้แดง
เขาอาจจะชอบแบบนี้แหละ
โอ้โฮ หุ่น โอ้โฮ อ๋อ เสียว จะเสร็จ อุ๊ย
<chuckles> มันว่าชอบชอบสุด
หนูไม่ค่อยชอบแมว หนูชอบหมามากกว่า
ๆฉันชอบทั้งสองอย่างแหละแต่ส่วนมากคือจะรักแมว <chuckles>
<laughs> อะไรอะ
<chuckles> ตอนแรกก็เฉยๆกับหน้านะ
โอเค โอเคพอเห็น
ตอนแรกก็เฉยๆกับหน้านะ <chuckles>
พอเป็น <unintelligible> โอ้โฮ Oh gosh
จบ <chuckles> ไม่ไม่รักเขา อุ๊ย อือ เฮ้ย
ว้าย อะไรอะ
<chuckles> ไอจีกูเหรอ <chuckles> เก๋เกินอีดอก อืม อุ๊ย
โอ้
อืม
อุ๊ย ใครอะ <chuckles> เซิร์ชเลย น้องฟิล์มมิทิฟฟานี
ตามไหมตามไหมตามไหม ตามไหม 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 อ๋อ อันนี้คือที่เป๊ปให้ดู นี่เด็ก มหก นะนี่
ฮะ คนน่ะ คนไทย
ใช่
เด็กน้อยสมัยนี้มันคือโตไวแท้น้อ
คือเป็นเป็นเป็น เขาเป็นลูกของ น้องชายแม่พี่ ก็คือเป็นญาติกันนั่นแหละ
โล
อืม เป็นญาติกัน
เด็กมันโตไวแท้น้อ เป็นตาเป็นตาแซ่บ
เนาะ
เป็นตาแซ่บตานัวเนาะ อุ๊ย
เออดูดิโอ้โฮ
โอ้ยโรคจิต
เสียวหยีสุด ๆ เด็กเหี้ยอะไรเนี่ย
ว้าย
อะฮะ ดูสิ คือ
หน้า
ปล่อยนะ
โดน
ไม่หน้า
โดนเด็กเย็ดแล้วติดคุกก็ไม่
หน้าไม่เท่าหน้าไม่เท่าไร แต่ว่าหุ่นก็คือแบบ Oh my Oh gosh
ดูดิ
โอ้
สั้นมาก
Hot Nurse เปล่า
อืม
อืมฮอตเนิร์ดนี่คือพยาบาลเหรอ
อะไรอะ <chuckles>
พยาบาลสุดแซ่บ
ช็อตฟีลมากเลยอะ
ฉันจะ mute ไมค์